สวัสดีครับ ตอนนี้เริ่มฝุ่นหายตลบนะครับ คนเริ่มหายตกใจ ราคาก็เด้งกลับมาจากสัปดาห์ก่อนครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยราคาชอบสวนทางกับวันธรรมดานะครับ กลัวว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะปรับตัวกลับลงมาอีกหรือเปล่า คงต้องลุ้นกันนะครับ ราคา XRP ตอนนี้ตามพี่ใหญ่ Bitcoin อยู่เป็นหลักเลย ราคาพอมันเด้งกลับมาก็แนวโน้มเดียวกันนะครับ แต่ว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยถือว่ามันราคา XRP ขึ้นมาได้น้อยกว่า Bitcoin นะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าขึ้นมาได้เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าๆกับ Bitcoin เนี่ยราคา XRP ก็น่าจะต้องอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดสี่ เหรียญต่อหนึ่ง XRP ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เหรียญก็ขึ้นมาได้น้อยกว่า Bitcoin ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ HBAR มาแรงจริงนะครับ ขึ้นมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในวันเดียวนี่ขึ้นมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่สำคัญคือ Trading Volume เนี่ยแซงเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ไปแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วเหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนี่ยนำมาตลอดอยู่แล้วนะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนนี้เหรียญ เอ็กซ์ แอล เอ็ม เองก็เด้งขึ้นมา จริงๆคือเด้งขึ้นมาดีกว่าเหรียญ XRP อีกนะครับ แต่ยังไงก็ยังแพ้เหรียญ HBAR อยู่นะครับ คือว่าเอ่อ XRP เนี่ยเป็นที่โหลเลย แต่ก็ถือว่าเด้งมาอยู่ แต่ยังไงก็ไม่ได้เงียบเหงาวังเวงเหมือนกับเหรียญ Ethereum นะครับ ที่ราคา อี ที เอช เนี่ยตอนนี้อยู่ที่โหลเลยอยู่ สองพันสองร้อย เหรียญต้นๆเองนะครับ ตอนหนึ่ง Ethereum เรียกว่าเหรียญ อี ที เอช เนี่ยน่าสงสารตามรูปเลยนะครับ เดือนที่แล้วเดือนเดียวร่วงไป สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่เหรียญอื่นๆเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้วเทียบแต่ว่าเหรียญ Ethereum เนี่ยขึ้นน้อยมากๆนะครับ เรียกว่าลงไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ล่าสุดงานสัมมนา Ethereum Denver นี่เงียบเหงาโล่งๆกันเลยนะครับ คนร่วมงานน้อยมากๆครับ โล่งๆอย่างที่เห็นเลยครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานนี้ทางเดวิดชวอสนะครับ ซี ที โอ ของ Ripple ก็ไปร่วมงานด้วยนะครับ ได้ขึ้นไปพูดบนเวทีด้วย ก็วงการมันแคบนะครับ วงการคริปโตเนี่ยก็รู้จักกันหมดนะครับ ได้รับเชิญเข้าไปพูด ดูเหมือนว่าความสนใจในเหรียญ อี ที เอช เนี่ยมันจะน้อยลงไปมากๆนะครับ ตั้งแต่รัฐบาลใหม่ทรัมป์เข้ามา คือทาง เซก ชุดใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ยซึ่งเป็นชุดที่ตรงข้ามกับทาง เซก ชุดเก่านะครับ เซก ชุดเก่าก็เป็นศัตรูกับทาง Ripple แล้วก็ช่วยเหลือ Ethereum มาตลอดนะ อย่างกรณีของอะไร อี ที เอช Gate เนี่ย ใครยังไม่ได้ฟังก็กลับไปฟังได้นะครับ คือช่วยเหลือ Ethereum แล้วก็เตะตัดขา Ripple มาตลอดนะครับ เตะตัดขาด้วยการฟ้องร้องที่ยาวนานลากมากว่า สี่ ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังมีเรื่องพวก บิล ฮินแมน วิลเลียม ฮินแมน อีเมล อะไรพวกเนี้ย วิลเลียม บิล ฮินแมน speech ยังไม่รวมถึงเรื่อง Ethereum ที่ยังทะเลาะกันเองนะครับ ระหว่าง Ethereum Foundation กับทาง Vitalik เนี่ยที่เทขายกันทั้งคู่เทขายเหรียญ อี ที เอช กันทั้งคู่แล้วก็มาบ่นกันเองนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยเทขายเหรียญ Ethereum แล้วก็ยังมีเคสของ Ethereum ที่ถูกแฮ็กไปล่าสุด คือทางแฮกเกอร์ Bybit เนี่ยมีเหรียญ Ethereum อยู่กว่า สอ แสนเจ็ดหมื่น อี ที เอช เลยนะครับ ซึ่งถ้าเทมาเนี่ยได้ราคาเละเทะแน่นะครับเหรียญ อี ที แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคือส่วนตัวผมไม่ได้ชอบเหรียญ อี ที ตั้งแต่แรกตั้งแต่เพราะว่าไอ้เรื่อง อี ที Gate อะไรต่างๆเนี่ยแหละของ SEC ชุดเก่าเนี่ยแหละทำให้ผมไม่ได้ถือเหรียญ Ethereum มานานมากๆแล้วนะครับ ไม่มีเลยตอนนี้คือไม่มีในพอร์ตเลย แล้วก็ผมไม่มี Bitcoin ในพอร์ตด้วยนะครับ อย่างที่เคยบอกไปในตอนก่อนๆนะครับ ว่าผมมีเหรียญ XRP เยอะที่สุดในพอร์ตแล้วนะก็เลยมาทำข่าวเกี่ยวกับเหรียญ XRP เนี่ยแหละ เพราะว่าติดตามข่าว XRP อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอามาสรุปมาเล่าให้ฟังนะครับ รองลงมาในพอร์ตก็จะมี XLM กับ HBAR อยู่นะครับ ผมไม่พูดถึงจำนวนที่เหรียญที่ผมมีนะครับ เอาว่าผมมีซื้อเพิ่มเติมไปเนี่ยตามนี้เลยนะครับ ล่าสุดที่ราคา XRP ร่วงลงไปนะครับ ก็อดไม่ได้จริงๆ ก็เจียดเงินค่าหวยมาส่วนหนึ่งเอามาซื้อนะครับ ก็ว่าจะไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ช่วงที่ร่วงลงไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อเหรียญอื่นเพิ่มเลยนะครับ นอกจากเหรียญ XRP เนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าใครได้ซื้อเพิ่มกันบ้างหรือเปล่านะครับ ไอตอนที่ร่วงล่าสุดที่ผ่านมาเหลือ หกสิบ กว่าบาทเนี่ย ที่อยากบอกก็คือช่วงที่ราคามันร่วงเนี่ยมันมีวาฬเข้าซื้อเหรียญ XRP เยอะมากขึ้นจริงๆนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ อย่างเคสเนี่ยวาฬเข้าซื้อถึง หกสิบห้า ล้าน XRP วาฬตัวเดียวเข้าซื้อ หกสิบห้า ล้าน XRP คิดเป็นเงินบาทก็ ห้าพัน กว่าล้านบาทกันเลยนะครับ คือคนทั่วๆไปเนี่ยอาจจะขายเหรียญทิ้งนะครับ ราคาร่วงวาฬก็เข้าซื้อเข้าเก็บนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้มันยังเป็น bull run ของ XRP อยู่นะครับ อาจจะมี drop ลงมาบ้างนะครับ เป็น bull trap บ้าง จริงๆ น่าจะเป็นยังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของ XRP เท่านั้นนะครับ เพราะว่าข่าวดีๆของ XRP เนี่ยออกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ยังจะมีออกมาต่อเนื่องอีกหลายข่าวนะครับ อย่างที่ได้บอกไป ที่สำคัญที่สุดก็คือคดีความระหว่าง Ripple กับ SEC เนี่ยแหละ ซึ่งน่าจะรอคิว SEC เขาตกลงกับ Ripple หรือว่ายกฟ้องกันไปนะครับ เหมือนกับหลายกรณีที่เพิ่งจะยกเลิกกันไป อย่างเช่นกรณีของ Robinhood มีอะไรอีก Coinbase Uniswap นะครับ OpenSea MetaMask Gemini เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย Hex Founder Richard Heart นะครับคือทางผู้พิพากษาของสหรัฐเนี่ยเขาได้ยกฟ้องคดีที่ SEC ฟ้อง Richard Heart ผู้ก่อตั้ง Hex นะครับ โดยตัดสินว่าหน่วยงานไม่มีอำนาจเหนือคดีฉ้อโกงมูลค่า สิบสองจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งริชาร์ดฮาร์ทเนี่ยเขาได้ระดมทุนจากการเสนอขายแบบไม่ลงทะเบียนครับ เลยโดนหมายจับนะครับ อันนี้ก็ยกยกฟ้องไปอีกคดีหนึ่ง ก็รอว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของ Ripple เท่านั้น ซึ่งก็อาจจะยากกว่าเคสอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันไปอยู่ในชั้นอุทธรณ์ไปแล้ว คือจบศาลชั้นต้นไปแล้ว แต่ยังไงก็สามารถที่จะยุติคดีความกันได้นะครับ ถ้าเกิด SEC เขาต้องการนะครับ ไม่ว่าจะออกมาแนวยกฟ้องหรือว่าตกลงค่าปรับจบกันก็ตามนะครับ คือเรื่องนี้ก็คงต้องรออย่างเดียว แต่ว่าหลายคนก็เก็งกันว่าอาจจะสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ ที่จะถึงคิวของ Ripple แล้วก็เป็นไปได้ อย่างช้าก็คือเดือนเมษากันนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาแล้วก็รอทาง Paul Atkins เข้ามารับตำแหน่งประธาน SEC คนใหม่ให้เรียบร้อยก่อนหรือเปล่านะครับ ถึงอาจจะทำอะไรได้ถนัดมือกว่านะครับ จริงๆแล้วทางทรัมป์ก็เป็น pro คริปโตที่เข้ามา มันควรจะทำให้ราคา คริปโตเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ อย่างล่าสุดเองเนี่ยทางทรัมป์ก็ได้จัด host ให้มีการจัดไอ้ crypto summit ที่ White House กันเลยนะครับในวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ย ต้องมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าทาง ซี อี โอ ของ Ripple Brad Garlinghouse ได้รับเชิญไปก็น่าจะมีผลดีต่อราคา XRP อย่างแน่นอนนะครับ คือ Ripple เองเป็นบริษัทอเมริกัน ซี อี โอ ของ Ripple ก็น่าจะถูกชวนไปร่วมงานด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้เองก็ถูกเชิญไปกินข้าวกับทางทรัมป์ก็มีรูปคู่กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับ เพราะว่าถ้าได้ไปงานนี้จริงๆ ถ้า Brad Garlinghouse ได้ไปงานนี้จริงๆ ก็น่าจะทำให้ราคา XRP ขึ้นได้ไม่มากก็น้อย ล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็มีการเปิดเผยถึงแผนงานการนำ Stablecoin หรือว่า Genius Act นะครับของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับมาเปิดเผยโดยเดวิดแซคหัวหน้าฝ่ายคริปโตของทำเนียบขาวนะครับ โดยไอ้ Genius Act เนี่ยเป็นร่างกฎหมายที่จัดทำขึ้นเพื่อกำหนดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับ Stablecoin นะครับที่ชัดเจน และกำหนดว่าหน่วยงานใดของรัฐบาลกลางเนี่ยจะเป็นหน่วยที่ทำหน้าที่กำกับดูแลการออกเหรียญพวกนี้นะครับ คือถ้ามันมีกฎหมายที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้ Stablecoin เนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับ ก็ต้องรออย่างเดียวเลย ตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับไอ้ตัวกฎหมายที่จะมารองรับตัวเหรียญ Stablecoin เนี่ย เพราะว่า Ripple ก็มีเหรียญ Stablecoin RLUSD อยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็หลายๆคนก็รอความชัดเจนตรงนี้แหละ ที่จะทำให้การใช้งานของเหรียญ RLUSD เนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับ ก็คือรอกฎหมายออกมา ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีแต่ข่าวดีออกมาตลอดนะครับ แต่ราคาคริปโต ตลาดคริปโต ตลาดหุ้นเนี่ยมันร่วงลงไป ก็สาเหตุก็เหมือนที่ผมอธิบายเป็นในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะ นั่นเป็นความเชื่อของผมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อาจจะย้อนกลับไปฟังได้นะครับ episode ก่อนหน้านี้ episode หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือแนวโน้มมุมมองอนาคตเกี่ยวกับเศรษฐกิจอเมริกา แล้วก็เศรษฐกิจโลกอ่ะเป็นเรื่องหลักที่ทำให้ราคาคริปโตมันร่วงลงนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้เองเนี่ยก็เพิ่งได้เห็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครคาดคิดนะครับว่าจะได้เห็นก็คือเรื่องที่ทรัมป์ที่เชิญเซเลนสกี้มานั่งคุยกันต่อหน้านักข่าวเนี่ยกลายเป็นมานั่งทะเลาะกันต่อหน้านักข่าวนะครับ คือเซเลนสกี้แทนที่จะยอมเซ็นสัญญาง่ายๆเซ็นสัญญาทาสกับอเมริกาเนี่ยแต่ไม่ยอมเซ็นนะครับ แถมเถียงทรัมป์จนทรัมป์เขาโมโหมากนะครับ ไม่ให้กินข้าวกลางวันแล้วก็เตะออกจาก White House ออกไปเลยนะครับ คือแบบทรัมป์นี่หงุดหงิดสุดๆนะครับ คือเซเลนสกี้เนี่ยคงจะตัดอเมริกาออกจากสมการไปแล้วนะครับ ไม่ยอมยกสิทธิ์ในแร่มีค่าให้กับทางอเมริกานะครับ เพราะว่าบอกว่าหากถ้าหากอเมริกาเนี่ยไม่เซ็นสัญญาที่จะปกป้องยูเครนเขาก็จะไม่ให้แร่พวกนี้นะครับ เหมือนต้องการที่จะไปอยู่กับทางยุโรปอย่างเดียวแล้วนะไม่มาสนใจอเมริกาแล้วนะครับ ทรัมป์เองก็เลยโมโหสุดๆนะครับ ทั้งเสียหน้านะครับ ออกอากาศสดเนี่ย โดนหักหน้ากลางอากาศ คือเซเลนสกี้เขาไม่ไว้หน้านะครับ ขนาดเอกอัครราชทูตยูเครนประจำสหรัฐโอกซาน่ามาคาโรวานะครับของยูเครนที่นั่งที่อยู่ในรายการด้วยถึงจะต้องกุมเข้ามาปิดหน้ากัน แบบทนดูไม่ได้นะระหว่างการถ่ายทอดสดเนี่ยคือแกก็คงไม่คิดว่าเซเลนสกี้จะทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับถึงกับปิดหน้ากุมหน้ากันเลย แต่คนที่ดีใจสุดๆน่าจะเป็นฝั่งยุโรปนะครับเพราะว่าหลังจากที่ให้สัมภาษณ์อะไรจบรายการออกจากไวท์เฮาส์ไปก็ทางฝั่งยุโรปก็ออกมาเชียร์นะประธานาธิบดีหลายประเทศนะผู้นำหลายประเทศก็ออกมาทวีตเชียร์เซเลนสกี้เนี่ยแบบรัวๆกันเลยนะครับคือแล้วก็ล่าสุด ประเทศอังกฤษเมื่อคืนนี้ได้เซ็นสัญญาให้เงินช่วยเหลือเพิ่มอีกกับยูเครนอีกเพิ่มจุกๆไปเลยนะครับ สองจุดหก พันล้านปอนด์ตีเป็นเงินไทยก็อีกแสนล้านบาทนะครับเอาไปเป็นค่าที่หักหน้าทรัมป์กลางรายการทำเนียบขาวจริงๆคนอังกฤษก็ประท้วงเรื่องนี้กันนะครับที่อังกฤษเนี่ยไปช่วยยูเครนนะครับไม่ใช่ว่าจะเห็นด้วยกันนะครับเอาว่าถ้าอเมริกาเนี่ยจะไม่ช่วยเหลือยูเครนอีกแล้วเนี่ยก็ยังมียุโรปนะครับที่ช่วยเหลือยูเครนให้ทำสงครามต่อไปเรื่อยๆอย่างเต็มที่ มันก็เหมือนการที่ทำให้อเมริกาเนี่ยดูเหมือนไร้ค่านะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยูเครนอะไรเนี่ย คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะเพราะว่ายูเครนเขาไม่ให้ค่าอเมริกาอย่าว่าแต่เรื่องแรกที่ทางยูเครนจะให้กับอเมริกาเลยนะครับคือเงินช่วยเหลือที่ให้ยูเครนไปก็คงจะไม่ได้คืนนะครับมันเหมือนหักหน้าอเมริกาเต็มๆนะครับทรัมป์เองก็เจ้าคิดเจ้าแค้นอยู่แล้วนะก็คงไม่ยอมนะครับคงยอมไม่ได้เพราะทรัมป์เป็นคนผูกใจเจ็บอยู่แล้วก็คงต้องมาดูกันนะครับว่าทรัมป์เนี่ยจะแก้สถานการณ์ยังไงกันบ้างนอกจากจะยกเลิกการช่วยเหลือยูเครนทุกอย่างนะครับอาวุธที่อเมริกาส่งไปให้มันสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีอเมริกาช่วยเหลือสนับสนุนยูเครนแล้วก็พวกอาวุธอเมริกาที่ในยูเครนเนี่ยทางยูเครนก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับหรือว่าใช้ไม่เป็นซ่อมบำรุงไม่ได้ซ่อมบำรุงไม่เป็นไม่มีอะไรในการซ่อมบำรุงที่อเมริกาจะส่งไปให้นะครับก็คงต้องอาจจะต้องยกเลิกการใช้งานไปนะครับพวกเทคโนโลยีต่างๆที่จะได้อเมริกาก็คงต้องหยุดไปนะครับ ยุโรปเองจริงๆแล้วสถานการณ์พวกเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยลำบากกว่าอเมริกาเยอะนะครับพวกเศรษฐกิจค่าครองชีพต่างๆเนี่ย ในอังกฤษเองใครตามข่าวดูก็จะรู้ว่าสภาพสถานการณ์ต่างๆมันแย่ขนาดไหนนะครับไว้มีโอกาสจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าผมเองก็ตามชอบตามข่าวเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับพวกเศรษฐกิจในยุโรปคนตกงานในอังกฤษข่าวค่าครองชีพในอังกฤษสูงมากลักษณะนี้คือเอาว่า เศรษฐกิจแย่จริงนะครับของแพงขึ้นมากคนอังกฤษเองก็แทบจะอยู่ไม่ไหวนะครับ ที่สำคัญคือพอเศรษฐกิจไม่ดีคืองานมันไม่มีนะครับไม่มีงานทำนะครับหางานยากก็เป็นปัญหาสำคัญที่สุดเลยนะครับต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยแหละแถมเอาเงินไปแจกยูเครนอีกนะคนในประเทศลำบากก็บ่นกันนะครับว่า เนี่ยเอาเงินไปแจกยูเครนอีกแล้วนะครับก็มีคนไม่เห็นด้วยเยอะแน่ๆนะครับสงครามยูเครนกับรัสเซียเนี่ยจะลากยาวไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่ารู้ว่ายุโรปเขาน่าจะอยากจะลากยาวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทางเซเลนสกี้เองก็อยากจะให้สงครามมันยาวๆไปเรื่อยๆเพราะว่าลงจากตำแหน่งไม่ได้นะถ้าลงจากตำแหน่งปุ๊บเนี่ยโดนเล่นงานอย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ก็คือไม่ให้มีเลือกตั้งมาปีปีกว่าๆแล้วนะครับที่แกยังอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีนี้ได้นะครับทรัมป์เองก็โดนหาว่าเข้าข้างรัสเซียนะครับไม่ยอมต่อว่าอะไรรัสเซียในเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับกลายเป็น ทางทรัมป์เองก็ถูกมองไม่ดีนะครับทรัมป์จะทำอะไรต่อจากนี้นะครับก็จะถูกมองว่าช่วยเหลือรัสเซียซะอีกนะครับอย่างเรื่องการตัดความช่วยเหลือกับทางยูเครนนี้เป็นต้นนะครับก็คงต้องมาดูว่าทรัมป์เขาจะแก้เกมยังไงในเรื่องนี้ครับแต่บอกได้ว่าทรัมป์นี่แค้นฝังหุ่นเซเลนสกี้อย่างแน่นอนครับแล้วก็ทรัมป์เอาคืนแน่ๆนะครับไม่ปล่อยไว้แน่นะครับคือแกถูกหักหน้ากลางรายการถ่ายทอดสดถึงถิ่นในทำเนียบขาวเนี่ยคือหยามกันต่อหน้าแบบนี้ จบไม่ดีแน่นะครับเซเลนสกี้ กลับมาเรื่องราคานะครับคนตีกราฟ XRP ก็บอกว่าเดือนเดือนใหม่เดือนมีนาคมเนี่ยน่าจะเป็นเดือนมีนามหา bull run หรือเปล่าไม่รู้นะครับคือจากกราฟเนี่ยมีเจ้าใน confirm ว่าเป็น bullish divergence แล้ว คือกระทิงมาแล้วแต่ก็อย่าเชื่อมากนะครับล่าสุดก็มีคนตีกราฟผิดไปก็มีให้เห็นเยอะแยะนะครับเอาว่าเอามาฝากกันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆแค่นั้นพอนะครับดูกันขำๆพอ นอกจากนั้นก็จะมีข่าวเรื่อง stablecoin ของ Ripple RLUSD นะครับพุ่งแต่ระดับ เจ็ดจุดสามห้า พันล้านดอลลาร์ในปริมาณการซื้อขายบน XRPL แล้วก็ Ethereum Chain นะครับแล้วก็มีการใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอก คือรอรับใบอนุญาตในยุโรปให้เรียบร้อยได้เมื่อไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้มีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็รอใบอนุญาตอยู่นะครับส่วนของอเมริกาก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ากฎหมายเกี่ยวกับ stablecoin มันยังไม่ชัดเจนครับรอคิวอยู่ดูแล้วก็น่าจะอีกไม่นานนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปมี Genius Act ออกมาแล้วนะครับก็คงจะต้องดูว่าไอ้กฎหมาย stablecoin เมื่อไหร่จะออกมาได้ก็น่าจะอยู่ในปีนี้นะครับ วันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ก่อนนะครับรอลุ้นราคายาวๆกันไปถึงสัปดาห์หน้าอยากให้ราคา XRP กลับมาได้ที่ประมาณสักมายืนอยู่สัก สองจุดห้า สองจุดหก เหรียญให้ได้เร็วๆก่อนนะครับยังไงกดไลค์กด Subscribe ก็ขอขอบคุณมากๆครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วิดีโอหน้าขอให้เป็นวันหยุดที่มีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ